เกิดจากความจัดเจนของ
งาน OTOP ศิลปาชีพเนี่ยนะครับเกิดจากดำริของท่านนายกรัฐมนตรีโดยให้มอบหมายให้กรมพัฒนาชุมชนเนี่ยจัดงาน OTOP ก็เป็นงานของภูมิปัญญาท้องถิ่นอย่างหนึ่งเหมือนกันนะครับวันนี้เราก็เลยจัดงานสองงานเนี่ยมารวมกันโดยเอางานของศิลปาชีพซึ่งเป็นอาชีพที่ชั้นสูงแล้วก็มีแพร่พันธุ์พันธุ์มีประวัติศาสตร์มีการทำงานอย่างมีมืออาชีพทักษะที่สูงแล้วกับเอางาน OTOP ที่เกิดจากภูมิปัญญาของชาวบ้านเนี่ยมารวมกันนะครับในงานวันนี้นั้นเราจะจัดระหว่าง สิบถึงสิบแปด นะครับมีงานลงนามถวายพระพรทางอิเล็กทรอนิกส์พร้อมกับแถมกล้าไม้เนี่ยท่านไปปลูกต้นไม้เป็นการปลูกป่าตามแนวพระราชดำริเรามีการประกวดของขวัญของฝากโดยการเอาของขวัญจาก OTOP เนี่ยมา packaging ทำสินค้าผลิตภัณฑ์ OTOP ให้ทันสมัยน่าซื้อน่าใช้เหมาะสำหรับการเป็นของขวัญของฝากเนี่ยประมาณ หนึ่งพัน กว่ารายการนะครับซึ่งจะเป็นนวัตกรรมใหม่ที่คนไทยใช้ของไทยจึงอยากเชิญชวนพี่น้องประชาชนมาดูของขวัญของฝากนี้ด้วยครับ